ราชสีห์ตอนที่สิบ ราชสีห์นั้นนับเป็นสัตว์อาชาไนยมีอำนาจมากที่สุดในบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลาย ทั้งมีความกล้าหาญไม่หวั่นเกรงภัยใดๆเลย มีความทรนงในเดชของตน และมีปกติเที่ยวไปตัวเดียว แม้พระอรหันต์ทั้งหลายผู้มีคุณวิเศษก็นับเป็นบุรุษอาชาไนยเป็นประดุจราชสีห์เพราะเป็นผู้ยินดีในความสงบสงัดมีปกตินิสัยชอบอยู่คนเดียวเที่ยวไปคนเดียว เป็นผู้ไม่สะดุ้งตกใจ มีความว่องไวและความเพียรพยายามเป็นเลิศ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสยกย่องถึงชาติอาชาไนยไว้ว่า แม้ฟ้าผ่าใกล้ๆก็ไม่สะดุ้ง ไม่หวั่นไหว พระอรหันต์เป็นบุรุษอาชาไนยซึ่งหมดกิเลสแล้วไม่สะดุ้งกลัวต่อสิ่งใด เพราะท่านปราศจากความกลัวตายไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายของตนและมีสติอยู่เสมอ เฉกเช่นกับพญาราชสีห์ที่เป็นสัตว์อาชาไนยแม้ฟ้าผ่าใกล้ๆก็ไม่สะดุ้งเพราะความทรนงในเดชของตน มองไม่เห็นสัตว์ชนิดไหนและไม่เห็นสิ่งใดจะทำอันตรายตนได้ ราชสีห์มีคุณสมบัติวิเศษแตกต่างจากสัตว์อื่นทั่วไปคือสามารถกระโดดไปได้ไกลถึงหนึ่งร้อยอสุภะหรือห้ากิโลเมตร แม้เป็นเพียงลูกราชสีห์ก็มีความไวเป็นเยี่ยมเช่นกันและมีความกล้าหาญอย่างยิ่งสามารถฆ่าช้างที่ตกมันกินเนื้อได้เป็นต้น พญาราชสีห์เมื่อออกจากถ้ำที่ตนอาศัยแล้วก็จะย่ำยีข้าศึกด้วยเขี้ยวทั้งสี่ที่แข็งแรงและแหลมคมอย่างยิ่ง แม้พระอรหันต์ทั้งหลายก็เช่นเดียวกันย่อมชนะกิเลสทั้งหลายได้ด้วยเขี้ยวคือโสดาปัตติมรรค สกทาคามีมรรค อนาคามีมรรคและอรหัตตมรรค จึงสามารถทำความปรารถนาของตนให้ถึงที่สุด ดังเรื่องราวของพระเถระนามว่าปินโดละภารทวาชะผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านบรรลือสีหนาท ท่านมีความองอาจกล้าหาญและเชี่ยวชาญในเรื่องการปฏิบัติธรรม โดยประกาศตนท่ามกลางคณะสงฆ์ว่า ใครมีความสงสัยในเรื่องมรรคผลก็จงถามมาเถิด จนได้รับแต่งตั้งเป็นเอตทัคคะด้านบรรลือสีหนาท ประวัติของท่านในอดีตชาติเคยเกิดเป็นราชสีห์อาศัยอยู่ในถ้ำบนภูเขาแห่งหนึ่งในสมัยของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ เรื่องมีอยู่ว่า ในวันหนึ่ง พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงอนุเคราะห์ท่าน จึงเสด็จเข้าไปยังถ้ำที่ท่านอาศัย ในขณะที่ท่านออกไปหาอาหาร และได้ทรงประทับนั่งเข้านิโรธสมาบัติที่ประตูถ้ำนั้น เมื่อราชสีห์นั้นกลับมาจากหาอาหาร เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับนั่งอยู่ที่หน้าถ้ำ มีพระรูปกายงดงามอย่างยิ่ง รุ่งเรืองด้วยพระรัศมีที่แผ่ซ่านออกมา มีจิตเลื่อมใสร่าเริงยินดี จึงได้ไปนำดอกไม้ตามที่ตนจะหาได้ เอามาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยใจที่เลื่อมใสนั้น ทั้งยังได้อยู่เฝ้าถวายความปลอดภัย โดยไล่สัตว์ร้ายให้หนีไป ด้วยการบรรลือสีหนาทวันละสามเวลา ได้ถวายการแวดล้อมรักษาอยู่เช่นนี้ ตลอดเจ็ดวัน โดยมีพุทธานุสติเป็นอารมณ์ เมื่อล่วงไปได้เจ็ดวัน พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จออกจากนิโรธสมาบัติ ทรงดำริว่า เท่านี้ก็พอเป็นอุปนิสัยแก่ราชสีห์เพื่อที่จะได้บรรลุอริยผลในภายภาคหน้า ขณะที่ราชสีห์มีปิติเลื่อมใส และดูพระองค์อยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เสด็จเหาะขึ้นสู่อากาศ กลับไปสู่พระวิหาร ราชสีห์ไม่อาจอดกลั้นความทุกข์ที่เกิดจากความพลัดพรากจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ จึงหัวใจแตกสลายณที่นั้น ได้ไปเกิดในตระกูลของคหบดีที่มีโภคทรัพย์มากในกรุงหังสวดี ทันเวลาที่พระผู้มีพระภาคเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เมื่อเจริญวัยแล้วก็ได้ไปพระวิหารพร้อมกับชาวเมือง ได้ฟังธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ถวายมหาทานแด่พระภิกษุสงฆ์ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธานตลอดเจ็ดวัน และได้ทำบุญต่างๆตลอดชีวิต เมื่อสิ้นชีพแล้วได้ไปเกิดในสุคติเทวโลก และท่องเที่ยวเกิดอยู่ในสองภพ คือมนุษย์และเทวาตลอดแสนกัป ในกาลของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย ท่านได้ไปเกิดเป็นบุตรปุโรหิตของพระเจ้าอุเทนในกรุงโกสัมพี เรียนจบไตรเพท ออกบวชในพระพุทธศาสนา ได้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตร แนะนำให้เป็นผู้รู้จักประมาณในโภชนะ ท่านบำเพ็ญเพียรภาวนาไม่นาน ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหกองค์หนึ่งในพระพุทธศาสนา เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านบรรลือสีหนาท เราได้เรียนรู้เรื่องราวของพญาราชสีห์ว่าเป็นราชาแห่งสัตว์ป่าที่มีความเพียรเป็นเลิศ บัณฑิตในกาลก่อนทั้งหลายมักกล่าวยกย่องความเพียรที่สมบูรณ์ว่า เหมือนพญาราชสีห์ที่มีความเพียรในทุกอิริยาบถ อีกทั้งพญาราชสีห์นั้นจะไม่สะดุ้งตกใจ ไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใด เมื่อมีเหตุร้ายเกิดขึ้น ก็จะใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา นำพาหมู่คณะให้รอดปลอดภัย เป็นคุณสมบัติที่น่ายกย่อง ควรที่เราทั้งหลายจะนำมาเป็นแบบอย่างในการสร้างบารมี อย่างไม่หวาดหวั่น หวาดกลัว ต่ออุปสรรคใดๆทั้งสิ้น เพื่อเคียงข้างไปสู่ที่สุดแห่งธรรม